สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้จะนำคลิป สมุนไพร มาให้ชมกันเองนะครับ มาดูกันครับว่า เป็นสมุนไพรอะไรนะครับ อันนี้คือสมุนไพร ต้นหม่อนนะครับ สมุนไพรต้นหม่อนนะครับหรือ มัลเบอรี่นะครับหรือมัลเบอรี่ นะครับ ลักษณะ มีลำต้นนะครับมีลำต้นมีใบนะครับ เขียวสดนะครับ มีลูกมีผล สุกแล้วก็เป็นสีดำสีแดงนะครับ สำหรับมัลเบอรี่นะครับ รับประทานอร่อยครับสำหรับลูกมัลเบอรี่นะครับรับประทานอร่อยนะครับ จะใช้ ส่วนไหน มาเป็นสมุนไพร นะครับ จะใช้ส่วนไหนมาเป็นสมุนไพรบ้างมาดูครับ จะใช้ใบนะครับจะใช้ใบนำมาต้มนะครับ ทำความสะอาดแล้วก็นำไปตากให้แห้งนะครับ ไม่ต้องแห้งมากนะครับ แล้วก็ นำมาต้มเป็นชารับประทานนะครับสำหรับใบนะครับ ได้ทั้งกระทั่ง กิ่งก้านเปลือกลำต้นนะครับ รากนะครับ และผล นะครับ เป็น ยาเป็น สมุนไพร มีสรรพคุณทางด้านยาหมดเลยนะครับ สำหรับ ผลนะครับ ผล ที่สุกแล้วนะครับ ก็นำมารับประทานนะครับ เพื่อนะครับเพื่อบำรุงตับบำรุงไตนะครับ เพื่อบำรุงตับบำรุงไต ขับนิ่วนะครับ ขับนิ่วออกจากไตได้นะครับ สามารถสลายนิ่วให้ออกจากไตได้นะครับ ในเมื่อรับประทาน มัลเบอรี่นะครับผล สุกของมัลเบอรี่นะครับหรือ ใบนะครับหรือใบที่ชงเป็นชานะครับ สามารถ ขับนิ่วออกจากไตได้และก็ จะช่วยนะครับจะช่วย บำรุงนะครับ ตับและไตให้ ดีทำงานดีนะครับ สำหรับ ใบและผลของ มัลเบอรี่หรือ ม่อนนะครับ ที่เรียกกันตามพื้นบ้านก็เรียกม่อนนะครับ มีลำต้นนะครับ เป็นยาหมดนะครับ ใช้เปลือกใช้ต้นใช้รากนะครับ ใบ ผล นะครับ ส่วน เปลือก รากใบ ก็นำมาต้มนะครับ ต้ม ชงเป็นชาได้นะครับ และก็สามารถ ช่วยนะครับ ช่วยทางด้านต้านอนุมูลอิสระนะครับ ต้านอนุมูลอิสระได้เป็นอย่างดีครับ ช่วยในด้าน ลด น้ำตาลในเลือดนะครับลดน้ำตาลในเลือด ลดน้ำตาลในเลือดหรือเรียกว่า โรคเบาหวานนะครับ ช่วย สำหรับผู้ป่วยเป็นโรคเบาหวานนั้น จะช่วยให้น้ำตาลในเลือดนั้นลดนะครับ ลดลงนะครับ ให้กินทั้งผลนะครับ ทั้ง ใบกิ่งก้านเนี่ยนำมาต้มนะครับหรือผลก็เป็นผลสุกนะครับ นำมาต้มรับประทานนะครับ เพื่อจะช่วยนะครับ จะช่วยให้ น้ำตาลในเลือดนั้นลดลงนะครับ ต้านอนุมูลอิสระนะครับ ต้านอนุมูลอิสระ ลดการอักเสบนะครับ ขับนิ่วนะครับ ขับนิ่วออกจาก ไตนะครับ ขับปัสสาวะนะครับ ทำให้การเดินทาง ของปัสสาวะนั้น คล่องนะครับ คล่อง ทำให้ฉี่คล่องนะครับ ปัสสาวะคล่องนะครับ สำหรับการ รับประทานมัลเบอรี่หรือ ม่อนนะครับ วิธีการก็ เป็นใบกิ่งก้านรากอะไรก็ นำมาต้มนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ